สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
บี
ไม้ติงวายป้ายยา วันนี้พวกเราจะมา reaction เอ็ม วี เพลง
ภาวนาของ
ของภูพาเวล
พาเวล
ประกอบซีรีส์เรื่องสิงสาราตายค่ะ
สิงสาลาตาย
โอ้เปิดมาก็สารวัตรสิงหาเลยเด้อ อ๋อ มันเป็นดนตรีที่เปิดไว้ให้เราแต่ยังไม่มีทำนอง เออมันมีทำนองแต่ยังไม่มีเนื้อร้อง
ใช่
ตอนเจอลูกเราครั้งแรก
ก่อนมีเธอตรงนี้ข้างกา
เสียงใครไม่ว่าเสียงใคร
ย โลกใบนี้มันช่างมืดมิด ก่อนมีเธอมันแสนเดียวดา
นี่เพลง
ย
แสนเดียวดาย
จมกับตัวเองและความคิด คืนที่มีแค่เงาดวงจันทร์ กลับสว่างเมื่อเธอกอดฉั
อุ้ยเนื้อเพลงเหมือนพี่เป็นโลกทั้งใบของน้องแล้วอะ
น ทำให้รู้ว่ามีหนึ่งคนที่อยู่ตรงนี้
เสียงมาเด็กเสียงมาเด็ก
ภาวนาอย่าเพิ่งเดินจากไปได้ไหมเธอภาวนาเพียงแค่ฉันต้องการได้พบเธอคนที่เข้าใจ
ประสานเสียง
รักที่
อุ๊ย
ปลอดภัยดิก็ปกป้องหนู
ปลอดภัย
ทำไม
ได้อะลูก
การเวลา
เนื้อร้องฉันเขินอ่ะ
ทำให้เราวนมาเพื่อเจอกันแต่การเวลา
เออ
อืม
ก็ทำให้เราต้องลากันถ้าเธอต้องไป
ไม่เอาไม่ลา
ฉันก็เข้าใจเพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้
อ
อืมืด้านโฮกด้านโฮก
ม
โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with you
มีกรีดด้วย
with you
กับคุณ
เพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้
โอ้โหนี่ก่อนเหรอ
โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป
ยังไม่ถึงระดับก่อน
อย่า
I feel safe with you
โอเคโอ เค
ถ้ากอด sorry อะ
with you
พยาน
ทุกนาทีที่ต้องก้าวข้ามมัน Yeah, yeah
เสียงคล้ายกันจนบางทีก็แยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลย
อยากให้เธออยู่ตรงนี้ข้างกั
เสียงพี่แต่เล็กๆยังแบบก่อน
น บนเส้นทางที่แสนมืดมัว ทุกเรื่องราวที่ฉันนั้นกลัว ต่อจากนี้จะมีมือของเธอ
เนื้อร้องแม่ มันสิเขินเนี่ยนี่
ให้ฉันนั้นคงเอาไว้ไม่ไปไหน
พี่ทำแบบนี้
ภาวนา
ตอนอยู่ในห้องน้ำ
อย่าเพิ่งเดินจากไปได้ไหมเธอ
อีพีต่อไป
ภาวนา
อืม
เพียงแค่ฉันต้องการได้พบเจอคนที่
อี พีสาม
พี่เคยพาน้องไปซีนพอดีด้วย
เข้าใจ
เจอภู
รักที่ปลอดภัย yeah, yeah การเวลา
อืม
ทำให้เราวนมาเพื่อเจอกันแต่การเวลา ก ทำให้เราต้องลากันถ้าเธอ
เฮ้ยมัน เศร้านะ
ไป
เศร้า
ฉันก็เข้าใจ เพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้
แค่จังได้เห็นมันได้ท่านี่ทำเนี่ย
โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป
ชีวิตจริงมันมีเหรอวะ
I feel safe
ไม่น่าจะจ้องได้นานขนาดเนี้ย
แอบยิ้ม
ชอบไงชอบว่าเด็ก รู้
เพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลัน
แอบยิ้มเก่ง
มันต้องเอ็นดูนะ
แอบยิ้ม
นี่ไอหมามันก็อื
บนเส้นทางที่แสนมืดมน
ม
ทุกเรื่องราวที่ฉันนั้นกลัว
เขินเลยเนี่ย
เขาไม่จับเสื้อกันอะ
นี้จะมีมือของเธอ
ช็อตนี้โคตรสงสารอะแล้วโคตรเยอะด้วยนะ
เพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้
วิญญาณอะ อี พีหน้า อี พีหน้า
โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with you
อืม
with you.
เฮ้ยน้องใส่สร้อยอะไรอ่ะ
ไม่ทันเหมือนกันแม่
เขาไม่ได้เห็นหรอกเห็นแค่อันนั้นสร้อยข้างหลัง
ภาวนา
เพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้
เอ้
โอ้ยดี
ย ในห้องสตูดิโอเฮ้ย
โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป
หมาเด็กก็หมาเด็กเกิน
คนละมูดเลยอ่ะ
I feel safe with you
อุ้ย
เออแบบพี่คนสวย
เอ้า
ใส่
โปรดิวเซอร์ ป้าที่ร้องเพลง ทรงอย่างแบดไง
อ๋อเหรอเอ้ยจริงด้วย
นะ น่าจะเป็นโปรดิวเซอร์แหละคิดว่าหลังจากดูจบเลย
น่าจะได้ แต่ความฟินอะ
อ่ามีแต่ความฟินเต็มไปหมดอ่ะอ่ะ
เนื้อเพลงมันประมาณว่าในโลกของน้องอ่ะมันมืดมนเออมันใช
มันเดียวดายมากเลยมันไม่มีใค่ร
ถ้าน้องมองพี่นะน่าจะเป็นความรู้สึกเป็นโลกทั้งใบของน้องไปแล้วเป็นแสงสว่างให้น้องอ่ะทูบคือเดียวดายนะเป็นบุคคลที่น่าสงสารคนหนึ่งอ่ะการที่ถูกทิ้งตั้งแต่เด็กอยู่กับหลวงปู่พอเสียหลวงปู่ไปมันก็กลายเป็นไม่เหลือใครแล้วอ่ะตัวคนเดียวพอได้มาเจอพี่สิงห์ที่เหมือนกับหลวงปู่อ่ะเนื้อโลกสว่างใช่
อืม ใช่ เหมือนสว่างขึ้นมาทันที
นี่นึกภาพไม่ออกว่าถ้ามันเกิดเหตุร้ายหรือเขาต้องแยกจากกันอย่างเงี้ยจะเข้าใจได้เหมือนเนื้อเพลงไหมเพราะมันมีครั้งหนึ่งถ้าเธอต้องจากไปจริงๆฉันเข้าใจถ้าเป็นทูบจริงๆอ่ะจะเข้าใจจริงๆหรือเปล่าที่วันหนึ่งพี่จากไปอ่ะเพราะว่านี่ไปเห็นช็อตหนึ่งในนิยายมาไงประมาณว่าเหมือนน้องอ่ะจะอวยพรให้พี่ปลอดภัยตลอดเวลาวันเกิดอ่ะเหมือนพี่จะถามน้องว่าต้องการอะไรใช่ไหมน้องจะบอกว่าขอแค่พี่อยู่กับผมขอแค่พี่ปลอดภัยขอแค่พี่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าถ้าพี่เป็นอะไรไปอ่ะผมจะอยู่ยังไงคือน้องทูบไม่ต้องการอะไรในวันเกิดเลยต้องการแค่อยากให้พี่สิงห์อยู่ด้วยกันมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ไอ้หมาเด็กไงถ้าเจ้านายจากไปมันก็จะซึมเศร้านะโลกมันก็จะพังทลายนะประมาณนี้แหละที่เราเข้าใจ
อืม อืม อะไร อืมใช่ เสริมนิดนึงมันก็จะมีหลาย อี พี อยู่นะมันก็มี อี พี หนึ่ง สอง สามซึ่ง อี พี สามอ่ะเขาปล่อยแค่ตัวอย่างมาก่อนแต่ฉันก็รู้ว่าเออมันอยู่ใน
อย่า
อี พี สามแหละที่เขากอดกันน่ะสงสารเนาะเวลาน้องเจอผีแต่ละทีอ่ะมันน่ากลัวมากยิ่งช็อตที่ฉันเจอในห้องน้ำใน เอ็ม วี เพลงยิ่งรู้สึกว่าน้องกลัวจนอีพี่กอดเอาไว้อ่ะแล้วหนักกว่านั้นคือซีนที่เด็กมันไป ล่าท้าที่นั่นใช่ไหมแล้วอีพี่กับน้องก็ไปที่นั่นแล้วมันเป็นช็อตที่กอดกันน้องน่าจะกลัวมากๆคือ
มันมีแต่สัมภเวสีไง
คือชอบเนื้อร้องเนื้อร้องมันชวนเขินตามที่เรารู้แหละว่าตัวน้องทูบนางตัวคนเดียวมาตลอดก่อนที่จะมีเธอฉันเดียวดายไงแต่พอมีเธอเหมือนโลกมันผันเปลี่ยนไปเลยอะแสงสว่างมันทำให้รู้ว่าปลอดภัยอะถ้ามีเขาอะซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็สงสัยเนาะพออีพี่มาปุ๊บผีไปหมดจริงๆเนาะแม่น้องไม่เหลือเลยอะเป็นนี่นี่ก็อยากอยู่กับพี่ตลอดนะเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องเจอผีไม่ต้องเจอสิ่งที่เราไม่อยากเจอถ้าเราดูซีรีส์มาเราก็จะรู้เลยว่าอีพี่เป็นคนปากร้ายใจดีแล้วก็ใน part ของหมาเด็กกับพี่คนสวยก็เคมีมันแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนาะตั้งแต่เรื่องแรกจนมาเรื่องนี้มันก็ชัดเจนความแอบยิ้มกันงานสายตามันดีไปหมดเลยอะเราก็อยากให้มาดูทั้ง part ของ เอ็ม วี เพลงภาวนาด้วย part ของซีรีส์ที่ตอนนี้กำลังฉายมี สิบสาม อี พี ก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อไปเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆแล้วนี่ก็เราลุ้นว่านอกจากเพลงภาวนายังจะมีเพลงไหนปล่อยออกมาอีกเผื่อสมมติว่ามีเพลงแทนตัวละครอย่างเงี้ยมันก็เขินไปอีกเดียว
เราชอบไงชอบทางนี้อยู่แล้วไง
อืม อ่า ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะเออสำหรับใครที่อยากให้เรา reaction ภูพาวิวเนาะเราก็ reaction เพลงรอไปก่อนสำหรับ vlog อื่นๆไว้ตามมาทีหลังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน